สวัสดีครับ ผมตั้มโรเตอร์ช็อปนะครับ เจอกันอีกแล้วครับ เทปนี้ครับ เราจะมา test บินเจ้า Phantom สี่ นะฮะ ใน Indoor นะครับ ซึ่งเจ้า Phantom สี่ นี่นะฮะ ทาง dji เขาบอกว่าระบบการบินใน Indoor เขาเนี่ยเจ๋งกว่า Phantom สาม เจ๋งกว่ายังไง เพราะว่าเขาบอกว่าตัวเซ็นเซอร์ที่จับพื้นด้านล่างนะฮะ ใน Phantom สาม เนี่ยจะมีแค่ตัวเดียว อันนี้มีให้ สองตัวครับ เป็นกล้องนะครับ แยกแยะความละเอียดของพื้นผิวนะครับ แต่ Phantom สาม มีตัวเดียวทำให้เวลาเราบินในพื้นผิวที่เป็นพื้นมันพื้นเงาพื้นสีเดียวเนี่ยทำให้ตัวกล้องเนี่ยแยกแยะพื้นผิวไม่ออก ก็ทำให้ไม่รู้ว่าลำเนี่ยลอยอยู่ตรงไหน ตัวลำก็จะเข้าไปโหมด attitude แทนทำให้ไหลนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูเทปผมเนี่ยในผม test บินใน Phantom สามนะ test บินใน indoor ตรงนี้แหละสถานที่เนี้ยร้านผมเนี่ยพื้นบ้านเงาๆเนี่ยจะเห็นว่าเดี๋ยวมันก็ล็อกเดี๋ยวมันก็หลุดนะครับ พอล็อกปุ๊บมันก็นิ่งแหละ แต่พอหลุดปุ๊บมันก็จะไหลๆไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้า Phantom สี่เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงนะครับอ่า condition เหมือนเดิมครับ บินในพื้นกระเบื้องเงาบ้านผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะบินในบนพื้นพรมที่ผมเอาปูไว้นะฮะ ถ้าใครไม่เคยดู Phantom สามที่ผมถ่ายไว้นะครับย้อนกลับไปดูได้ครับในใน YouTube ผมเนี่ยนะครับตั้มโรเตอร์ช็อปนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าเจ้า Phantom สี่ ตัวนี้นะฮะ ระบบบินใน indoor เนี่ยจะเจ๋งและแจ่มกว่า Phantom สามขนาดไหน เดี๋ยวดูกันครับ เดี๋ยวผมจัดฉาก test ก่อน โอเคครับ ครับ คราวนี้ก็พอนะฮะจะเห็นว่าพื้นบ้านผมนะครับ ยังเป็นพื้นกระเบื้องเงาเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนคราวก่อนที่เรา test Phantom สามกันนะครับ อันนี้ครับพรมครับ ถ้าจำ Phantom สามได้นะฮะ อันนี้พรมพรมเหมือนเดิม แต่เจ้า Phantom สี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะ test กับพื้นกระเบื้องเงานี่ก่อนที่ทาง Phantom สามเนี่ยบินไม่ได้ บินปุ๊บล็อกหลุดเข้า attitude mode ไหลอะไรอย่างเงี้ยต้องพรมมาช่วยนะครับ ส่วนเจ้า Phantom สี่นะฮะ Phantom สี่ตัวนี้นะครับ บิน indoor นะครับ อย่าลืมนะครับ prop guard ครับ propeller guard ครับนี่นะครับ ต้องใส่ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือ safety ด้วยนะครับ safety ตัวลำแล้วก็ safety ใบพัดนะครับ ไม่ให้ฟันอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ถ้าคุณใส่ตัวเรียกสั้นแล้วกันเป็น prop guard ใส่ prop guard ตัวนี้นะครับคุณเห็นเซนเซอร์ตรงนี้ ถ้าคุณใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยเซนเซอร์เนี่ยก็ตัวตัวขีดๆเนี่ยกับตัวกล้องตัวตัวกล้องส่องกันชนเนี่ยนะฮะจะหยุดการทำงาน ถ้าคุณใส่ prop guard นะครับหยุดการทำงานอัตโนมัติ ซึ่งเป็นระบบของ dji เขานะครับว่าถ้าคุณใส่ prop guard ตัวกันชนจะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญนะครับ การบิน indoor ครับสำหรับมือใหม่ครับ ผมเน้นย้ำอีกรอบนึงครับ อย่าบินในบ้านนะครับ โดยที่มีเด็กหรือสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับ ลำไม่นิ่งเท่ากับ GPS ข้างนอกนะครับ โอกาสที่ลำจะหลุดเข้า attitude แล้วไหลนะครับ จะเกิดขึ้นได้นะครับ ต่อให้ลำสมมติว่า Phantom สี่ มันบินดีจริง เหมือนที่ DJI เขาว่าเรามาดูกัน แต่ก็ไม่ควรจะบินในบ้านโดยไม่จำเป็นนะครับ ถ้าจะบินจริงๆคือบินงาน indoor งานถ่ายทอดสดงานนู่นงานนี่โอเคนะครับ แต่ควรจะใส่ prop guard ทุกครั้งนะครับ อันนี้ที่ผมบินให้ดูเนี่ยคือ ตอนเนี้ยบ้านผมลูกผมไม่อยู่ ผมอยู่คนเดียว แล้วก็บินให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันบินใช้ได้ไหม ถ้าเกิดคุณอยู่บ้านมีเด็กลูกเด็กเล็กแดงอยู่ อันตรายครับใบพัดอันนี้พลาสติกก็จริงนะครับ เวลาบินนะครับ มันฟันนะครับ แฟนท่อมครับ this is not a toy ครับ ไม่ควรบินในบ้านโดยไม่จำเป็นครับนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลองมา test ดูว่าเป็นยังไง ถ่ายยาวเลยกัน ผมเปิดลำครับ เปิดลำ เปิดรีโมทก่อน เปิดลำนะครับ ตัวรีโมทไม่ต้องทำอะไรนะครับ เนี่ยครับ โยที่ P เหมือนเดิมครับ เหมือน P ปกติครับ ถ้าคุณบินใน indoor ตัวลำจะรู้เองว่าบินใน indoor นะครับ ลำจะเปลี่ยนเป็นโหมด Vision Positioning ให้เองนะครับ แล้วเหมือนเดิมครับ ตรงหน้าจอนี้ หน้าจอข้างบนนี้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ข้างบนมันจะขึ้นว่าไออยู่ข้างนอกจะขึ้นว่า GPS mode อันนี้จะขึ้นว่า Optic นะครับ ตรงนี้ Optic นะครับ โทษทีถ้ากล้องมองไม่เห็นนะครับ ตรงนี้จะขึ้นว่า Optic นะครับ รอครับ รออยู่วิ่งแล้วเห็นอย่างนึงนะครับ ตัวหนังสือจะขึ้นว่าข้างๆนะครับ ขึ้นว่าเนี่ยครับ Propeller Guard Mount Forward Obstacle Sensing will be automatic switching switching switch off นะครับโอ้ไม่ใช่ switching ครับ switch off นะครับ ก็คือปิดอัตโนมัติตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับปิดอัตโนมัติ จริง ๆ อย่างเงี้ยนะเนี้ยพร้อมบินแล้วนะครับ รอให้ขึ้นมา save to file นะครับ non GPS แล้วเป็นโหมด optical นะครับ optic โหมด optic นะครับ แสดงว่าตอนนี้ตัวลำข้างหลังเนี่ยนะพอ optic เสร็จปุ๊บเนี่ย แขนข้างหลังเนี่ยคู่หลังไฟจะเป็นสีเขียว ผมลองขึ้นดูเลย เราลองพื้นนี้ก่อนเลย พื้นเงาๆเลย โอเคนะครับ อ่ะ ไหนดี โอเคครับ ขึ้นครับ ขึ้นครับ โอ้ ตัวโหมดใช้ได้ครับ แต่ไม่ได้นิ่งมาก นะ ลงขึ้นลงนิดหน่อยครับ ลงหน่อยนึง นะครับ อ๋อ optic ใช้ได้นะฮะ นี่นะครับ ดูนะครับ ขนาดพื้นกระเบื้องนะ โอ้ผม record ไปด้วย record ไปด้วย off ก่อนอ่าโอเค นี่เลย เจ๋งมากเลย เหมือนที่ใจเขาคุยเลยนะครับ เจ๋งมากเลยผมเปลี่ยนเป็นโหมดบ้านครับเป็น นี่ครับผมบินเวลาว่างเลย อย่างเจ๋งอ่ะ record ไปด้วย นี่ครับดูครับ โอ้บิน ตัว vision positioning อยู่ข้างล่างเลยครับทำงานได้เลยครับ ดูเลยครับนี่ครับ รีโมทผมไม่ต้องจับเลยครับ ไม่ต้องบังคับเลย โอ้แจ่มมากเจ๋งผมว่าเจ๋งเลยเจ๋งเลย คือถ้าตัวท่อมสามเนี่ยอย่างนี้นะครับฟังก์ชันอย่างนี้นะครับไม่ได้ครับไม่ล็อก ไม่ล็อกพื้นนี่ครับดูครับนิ่งเลยครับ นิ่งจริงๆ สมราคาคือ dji จริงเขาบอกว่าเขาปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเซนเซอร์นะครับ นะฮะ นิ่งมากๆนิ่งมากๆเลยดู อ้าวผมวางเลย อันนี้ไม่ควรทำนะครับไม่ควรทำอันตรายมากนะครับแต่เอาให้รู้ว่าผมว่ารีโมทอยู่อันนี้ลำครับ โอ้ย นิ่งขนาดนี้เนี่ย อะไรครับ นิ่งมากนิ่งมากผมผมผมอึ้งเลยนิ่งขนาดนี้อึ้งเลยถือว่าอึ้งเลยเนี่ยดูสิ ดูสิเลย นิ่ง นิ่งมากๆครับนิ่งมากๆฮัลโหลเยี่ยมไปเลยนิ่งขนาดนี้เนี่ย ยอดสมราคาปืน dji นี่ครับรีโมทครับไม่รับฟังไม่รับฟังแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล สุดยอดครับ นิ่งจริงๆนิ่งขนาดนี้ คือไม่ต้องง้อคนเลยผมไม่ต้องใช้เลยนะฮะเห็นไหม โอ้โห นิ่งจนอึ้งเลยครับนิ่งจนอึ้งเลยครับมันนิ่งมากมากเลย นิ่งมากเลย capture หน้าจอได้เลยครับ นิ่งสุดๆครับนิ่งสุดๆดูครับ ไม่รู้จะบรรยายไงเลยครับมันนิ่งมาก นิ่งจริงๆนิ่งมาก ดูสิ นิ่งมาก โอ้ เอาสูงหน่อยนึงสูงไปนะ หลุดไหม ยังทำงานอยู่นะครับไฟยังเขียวอยู่นะครับไม่เข้าโหมด attitude นะครับ ไม่เข้าโหมด attitude นะครับตัวตัวแอปจะร้องเตือนครับ active mode นะครับแล้วไฟจะกลายเป็นสีเหลืองนะครับอันนี้ยังไฟเขียวเลยครับอ่านได้ตลอดครับค่าต่างๆ โอ้โหนี่นี่สูงไป หนึ่งจุดแปด เมตรแล้วนะ สูงไป หนึ่งจุดแปด เมตรนะ ตัววัดความสูงของตัวเจ้าเซนเซอร์ตัวหน้านะครับเนี่ยครับดูสิครับ โอ้โหมันนิ่งขนาดนี้เนี่ย นิ่งไปเปล่านิ่งไปเปล่า ฮะ ลองแกนกล้องหน่อย นิ่งไปเปล่านิ่งไปเปล่านิ่งมากๆเลยสุดยอดเลย DJI เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันนิ่งกว่า Phantom สาม นะครับการอ่านค่าพื้นการเปลี่ยนต่างของตัวเซนเซอร์คนละเรื่องเลยครับ Phantom สามนะครับอย่างนี้นะครับบินไม่ได้ครับไหลแน่นอนนี่ครับ Phantom สี่ครับดูครับ โอ้นิ่งจริง ถามว่านิ่งครับ โอ้โห ตูดออกไปเนี่ย ผมว่านะครับ ตัวเจ้า เจ้าพรมเนี่ยผมที่ผมต้องใช้เนี่ยเดี๋ยวตอนมาท่อมสามต้องใช้พรมนะงั้นโชว์อย่างนี้ไม่ได้นะครับหมุนอย่างนี้ไม่ได้นี่พรมอย่างนี้ ผมไม่ต้องใช้แล้วล่ะ ขนาดพื้นกระเบื้องมี texture แค่เส้นรอยต่อปูนยาแนวแค่นี้ยังเอาอยู่เลยผมไม่ต้องใช้แล้วเซนเซอร์ตัวนี้เจ๋งจริง นี่ฮะเซนเซอร์ตัวนี้ เจ๋งจริงเลยนะครับแล้วเจ้าท่อมสามนะให้ดู เปรียบเทียบข้างๆข้างๆกัน นี่มันท่อมสามนะมันท่อมสามดูจะเห็นหรือเปล่ามันท่อมสามจะมี รูเดียวนะเนี่ยไอ้นี่ไม่ใช่นะนี่ตัวความสูงนะ ไอ้ตัวตัว optical เนี่ยอยู่อย่างนี้นะครับ รูหนึ่งรูเดียวเล็กๆนี่ เจ้าท่อมสี่นี่ นะฮะตัวความสูงสองอันนี่ครับแล้วตัวจับพื้นมีสองรูนะครับเซนเซอร์อ่านค่าอ่านอ่านภาพในพื้นนะฮะทำให้รับลำรู้ว่าอยู่ใน indoor แล้วก็ใช้ตัวนี้ในการล็อกพิกัดลำแทนนะครับ นิ่งกว่ากันเยอะเลย นิ่งแบบ ต้องบอกว่านิ่งจนผมตกใจเอ้า ไฟดับไปแล้ว แอล อี ดี ผม อ่ะเมื่อกี้ไฟ แอล อี ดี มันดับไปนะครับ ทีนี้ครับซื้อมาแล้วพอใช้นานเข้าดับเอง พอร้อนๆดับเอง เห็นชัดๆเลยครับเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวเจ้า Phantom สี่นะครับเป็นการ test ที่ผมว่าอันนี้เร็วและไวเพราะมันเห็นผลชัดเจนเลยไม่ต้องหาตัวช่วยมาลงมาลองพื้นมันอ่านเลยครับ เห็นแล้วไหมครับพื้นกระเบื้องอย่างนี้มันอ่านค่าได้ถือว่าเจ๋งมากเลยตัวเซ็นเซอร์มันอ่านแยกแยะพื้นผิวได้ความละเอียดของพื้นกันในการแยกแยะมากกว่าเดิมเยอะมากนะครับแต่เมื่อกี้ที่คุณเห็นไปที่ผมถือรีโมทวางรีโมทเดินรอบลำ อันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะครับไม่ควรทำที่บ้านนะครับนะฮะผมทำให้ดูนะครับให้ดูอาจจะดูแบบเฮ้ยหวือหวาดูน่าตกใจแต่จริงๆผมบินปกติผมก็ safety first ครับอันนี้ทำให้ดูว่ามันนิ่งจริงๆนะครับเราถึงทำให้ดูนะครับเรียบร้อยนะครับตัวลำ test นะครับถามว่าอ่ะท่านบอกว่าเอ้ยแล้วงี้จะใช้งานได้ยังไงตัว vision ต้องเปิดไหมไม่ต้องเปิดนะครับไม่ต้องเปิดนะครับเพียงแค่ตอนที่คุณ activate ตัวลำนะครับคุณปิด beginner mode ออกไปนะครับพอคุณปิด beginner mode เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณโยกไอ้สวิตช์ข้างซ้ายข้างบนนะครับมันจะล็อกอยู่ที่ P อยู่แล้วถ้าล็อกที่ P ปุ๊บเนี่ยคุณบินข้างนอกรับดาวเทียมได้มันก็ตัดโหมดดาวเทียมแต่ถ้าคุณบินใน indoor ไม่มีดาวเทียมมันก็เป็นโหมดตัว optic ให้คุณแต่ถ้าคุณไม่ปิด beginner mode มันจะไม่ให้คุณบิน มันจะให้คุณบินแค่ในโหมด GPS เท่านั้นนะครับ Beginner Mode ไอตัวไอตัว Optic ก็ควรจะแบบว่าเหมือนเล่นจนคล่องนิดนึงแล้วค่อยมาเล่นตัวโหมด Optic ใน Indoor นะครับเผื่อว่าสถานการณ์ว่าถ้าเกิดว่ามันมืดเกินไปมันมืดมากๆภาพมันอ่านไม่ออกเนี่ยมันจะเข้า Altitude แทนมันก็จะไหลได้นะครับเราก็จะเกิดคุณมีความสามารถในการบังคับมันหน่อยการซ้ายการขวาจะดีกว่าฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะลองบินแนะนำให้หาที่โล่งๆ indoor โล่งๆนะครับลอง test บิน test ระบบก่อนพอมั่นใจแล้วค่อยบินในสถานที่ที่คุณต้องการทำงานนะครับโอเคครับเทปนี้ครับเรียบร้อยครับ จบแล้วครับ นะฮะสนใจนะครับลำ Phantom สี่นะครับหรือว่าสินค้า dji ทุกนิดนะครับติดต่อได้ครับตั้มโรเตอร์ช็อปครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด หก สี่ เจ็ดครับขายของนิดนึงนะครับแต่ถ้าชอบคลิปวิดีโอต่างๆที่ผมถ่ายมานะครับจะเป็นคลิปต่างๆของ Phantom สามคลิปการใช้งานคลิปเทคนิคต่างๆนะครับกดติดตามได้ครับตั้มโรเตอร์ช็อปครับอันนี้เลยติดตามข้างล่างได้เลยนะครับผมจะอัปเดตคลิปความรู้ใหม่ๆและทดสอบอะไรต่างๆให้ดูกันบ่อยๆนะครับโอเคครับขอบคุณรับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ